จริงๆ การเก็บที่ดีที่สุดนะครับคือเก็บให้น้อยที่สุด เพราะทุกการจัดเก็บมีค่าใช้จ่าย คุณรู้ไหมว่าการไม่ได้วางการจัดเก็บที่ดีนะครับ การสูญเสียสำหรับลูกค้าผมบางรายเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยเท่ากับรถเบนซ์ E-Class เป็นคันเลย คือถ้าเราวางแผนระบบจัดเก็บให้ดีนะครับ เราสามารถลดค่าใช้จ่ายเอามาเป็นการลงทุนในส่วนอื่นๆได้อีกมหาศาล ครับสวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีอุกิจประเสริฐแสงนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Best Storage จำกัดนะครับ จำหน่ายชั้นวางสินค้าทุกชนิดครับผม Best Storage เองเนี่ยก่อตั้งในปี 2548 นะครับ ปัจจุบันก็เข้าปีที่ 17 จุดเริ่มต้นของ Best Storage เนี่ยอย่างที่บอกเราอยากจะทำชั้นวางที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า mindset ตรงนี้มันเลยทำให้ธุรกิจของ Best Storage เนี่ยก็คือการที่เข้าไป support ลูกค้าเป็นหลัก ไม่ได้เข้าไปขายของนะครับ หรือแม้กระทั่งพอซื้อชั้นวางไปแล้วเนี่ยทำยังไงต่อ เราไม่ได้ขายชั้นวางอย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเสิร์ฟในส่วนของซอฟต์แวร์ง่ายๆ หรือ solution ง่ายๆ ในการต่อยอดการจัดเก็บ มันคือ key ที่เราเข้าไปตั้งแต่แรกว่าเราจะเข้าไปแก้ปัญหาลูกค้า โอเค ลูกค้าหลายๆรายก็มองว่าชั้นวางมันคือชั้นวางนะครับ จริงๆแล้วชั้นวางเนี่ยมีหลากหลายประเภทมาก จุดแข็งของ Best Storage เนี่ยคือเราออกแบบวางระบบจัดเก็บนะฮะดีไซน์ตามการใช้งานของลูกค้าเป็นหลัก แต่ละประเภทเนี่ยบางครั้งลูกค้าใช้ไม่ถูกวัตถุประสงค์ ยกตัวอย่างลูกค้ารายหนึ่งแล้วกัน คือของเดิมเนี่ย เขาไม่เคยใช้ชั้นวางนะครับ ก็เช่าคลังสินค้าไปเรื่อยๆ เดือนหนึ่งที่เขาเสียครับค่าเช่าเนี่ยเดือนประมาณ 6-7 แสนต่อเดือน แต่ว่าผมไปออกแบบคลังสินค้ายุบจาก 3 คลังเหลือ 1 คลัง เขาเหลือเงิน จนหมดสัญญาเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบ5 ล้าน เราจะดูว่าลูกค้า ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเป็นยังไง การจัดเก็บเนี่ยมีค่อนข้างจะหลากหลาย คือเราจะพยายาม save พื้นที่นะครับ ให้ใช้พื้นที่ได้น้อยที่สุด แต่ว่าเกิดประโยชน์ในการจัดเก็บมากที่สุด โดยเฉพาะการวางแผน layout ของคลังสินค้า ทำไมถึงเลือก Best Storage เขามองว่าเราอะเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหา เข้าไปช่วยเขาทำงาน ถ้าอะไรที่ไม่จำเป็นเราจะบอกว่าลูกค้าบอกว่าอันนี้เอาไว้ก่อน ที่ของมันเราไม่ต้องการให้ใบเสนอราคาที่เราจะเสนอลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้น เราไม่ต้องการที่จะไปขายงานเพื่อเอายอด แต่เราต้องการคือไปทำแล้วลูกค้าได้ประโยชน์จริงๆ ลูกค้าของ Best Storage ก็คือบริษัทที่มีรายการผลิตนะครับ มีการจำหน่ายสินค้า มีการนำเข้าสินค้า ส่งออกสินค้า จะเรียกว่าเกือบทุกชนิดเลย Best Storage วางแผนในอนาคตสำหรับ การดูแลลูกค้าเนี่ยเรามีพันธมิตรในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับในส่วนของ BNI ที่ตอนนี้กำลัง connect กันเราอยากจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับที่สินค้าของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนบนโลกนี้สามารถที่จะรู้ว่าตอนนี้สินค้าเดินไปถึงไหนแล้วโดยผ่านระบบข้อมูลจัดเก็บบนคลาวด์ไม่ได้ต้องเข้ามาที่คลังสินค้าเอง เหมือนสมัยก่อนที่ต้องมาดู ตอนนี้เราอยากจะทำระบบเก็บ ให้มัน เป็นระบบจัดเก็บจริงๆ รู้ไหมว่าการไม่ได้วางแผนระบบจัดเก็บเนี่ยมันทำให้สูญเสียเงินนะครับในการจัดเก็บเนี่ยมหาศาลคลังสินค้าบางที่เนี่ย ตารางเมตรหนึ่งนะครับถึง150 บาทพันตารางเมตรก็150,000ถ้าไม่สามารถบริหารจัดการพื้นที่10,000 ตารางเมตรเก็บของให้ได้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยมันมหาศาลจากการที่เข้าไปช่วยบริหารจัดการคลังสินค้าลูกค้ารายนี้เนี่ยสามารถลดค่าใช้จ่ายนะครับ 6,000 ตารางเมตรเหลือแค่ 2,000 ตารางเมตรในการเก็บได้มากขึ้นเขาเซฟเงินได้ปีละ 3-5 ล้านจากการจัดเก็บคือถ้าเราวางแผนระบบจัดเก็บให้ดีนะครับเราสามารถลดค่าใช้จ่ายเอามาเป็นการลงทุนในส่วนอื่นๆได้อีกมหาศาล